สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะพบกับดิฉันฟ้าใสปล้องเกิดในชั่วโมงพลิกชีวิตกับรายการฮวงจุ้ยพลิกชีวิตค่ะคุณผู้ชมสามารถรับชมรายการของเราได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะเวลาเที่ยงถึงบ่ายโมงทางช่อง New Vision โดยคุณผู้ชมสามารถรับชมทุกรายการของช่อง New Vision ของเราได้ทางระบบจานดาวเทียมค่ะ พี เอส ไอ ช่อง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ และทางระบบอินเทอร์เน็ตค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท newvisionchanneltv ค่ะวันนี้ค่ะดิฉันอยู่ร่วมรายการกับอาจารย์เดีย Healing Tarot ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะดิฉันและอาจารย์เดียจะพาคุณผู้ชมเดินเข้าไปในส่วนสำคัญอีกส่วนหนึ่งของบ้านที่ทุกบ้านต้องมีนั่นก็คือห้องครัว
ค่ะ อืม ค่ะ
รับรองว่านึกถึงห้องครัวทุกคนต้องนึกถึงอาหารการกิน
ใช
อย่างนี้ห้องครัวมันจะส่งเสริมเราในด้านไหนคะอาจารย์
่ อย่างแรกคือเราต้องรู้ว่าห้องครัวเนี่ยมันในเรื่องของอาหารการกินอย่างที่บอกใช่ไหมคะ ดังนั้นสิ่งที่จะส่งเสริมมากเลยก็คือว่าเรามีชีวิตอยู่ได้อะก็เพราะการรับประทานเข้าไป ดังนั้นเนี่ยห้องครัวจึงเป็นจุดสำคัญมากนะคะ
ค่ะ อืม
ในบ้านนั่นก็คือในเรื่องของสุขภาพที่เราจะสามารถแบบมีชีวิต มีความเข้มแข็ง มีกำลังกายที่จะออกไปทำงานอะไรก็คือมาจากตรงนี้เลยคือพื้นฐาน
ค่ะ อืม
ใช่
แล้วห้องครัวในการจัดฮวงจุ้ยค่ะอาจารย์ควรจะมีฮวงจุ้ยยังไงหรือห้องครัวควรจะอยู่มุมไหนของบ้านคะ
ค่ะ ค่ะสิ่งแรกเลยที่เราต้องรู้คือแต่เราต้องมองจากประตูบ้านก่อนเลยนะคือประตูบ้านเข้ามาเนี่ยเขาเรียกว่าภายนอกที่เดินเข้ามาใช่ไหมคะ
ค่ะ
แล้วก็ห้องครัวเนี่ยจะต้องเป็นจุดที่อยู่ด้านหลังของตัวบ้านแต่แปลกไหมคะว่า
อืม
ห้องครัวอยู่ด้านหลังของตัวบ้านจริงนะแต่ลักษณะการวางเตาการทำอาหารพื้นที่การทำอาหารเขาไม่ให้เวลาเราทำอ่ะแล้วหันหันหลังให้กับประตูไม่ใช่ประตูครัวนะคะเป็นประตูบ้านประตูบ้านใหญ่ที่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเพราะ
ประตูบ้าน
เขาจะมีความเชื่อที่ว่าการที่เราหันหลังให้กับการทำครัวเนี่ย มันจะเหมือนกับว่าเราจะมองไม่เห็นคนที่เดินเข้ามาถ้าในรูปลักษณ์ของความเป็นจริงอะนะคะสิ่งที่ทำให้เกิดขึ้นก็คือเวลาบ้านไหนที่จัดที่จัดห้องครัวลักษณะแบบนี้คือหันหลังให้กับการให้กับประตูบ้าน
อืม
บริวารจะไม่อยู่กับเราอย่างถ้าเกิดใครมีแม่บ้านคนรับใช้คนงานต่างๆก็คือเหมือนกับว่าจะเวียนเข้าเวียนออกไม่มีใครอยู่ได้นาน
อืม อืม
แล้วก็ทรัพย์สินในบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเก็บไม่ค่อยอยู่อะไรอย่างนี้ดังนั้นคือว่าถ้าเกิดว่าเราวางจัดหันหน้าวางยังไง เมื่อห้องครัวอยู่ด้านหลังของบ้าน การทำก็คือเราจะต้องหันหน้าออกตรงไปตรงหน้าประตูบ้านอืม
หันข้างได้ไหมคะอาจารย์
หันข้างก็ยังพอได้นะ แต่ว่าถ้าจะให้ดีคือถ้าเกิดเราหันหน้าหรือมองให้เห็นเนี่ยแต่ถ้าบ้านไหนที่แบบมันแก้ไม่ได้จริงๆ คือคือมันมันเหมือนเป็น built-in ที่ต้องทำอย่างนั้นแล้วเนี่ยวิธีที่สามารถแก้ได้จากจุดนี้ก็คือว่าการติดกระจก คือเหมือนกับว่าติดกระจกให้สะท้อนเราข้างหลังเราอ่ะมันก็จะกลายเป็นเหมือนเรากลับไปอีกทิศใช่ไหมคะ
ให้เราเห็น ใช่ใช่ค่ะ
การกระทำเพียงเล็กน้อยแต่มันช่วยได้อืม
อันที่จริงติดกระจกมันก็ทำให้เราเห็นได้ด้วยว่าใครเดินเข้ามา
ใช่ใช่ค่ะอืม
อืม ก็คือใช้กระจกแก้
ใช่ ถ้าเราแก้ไม่ได้จริงๆก็คือใช้กระจกในการสะท้อนเอา
อันนี้ แล้วถ้าหันข้างๆมันก็ยังไม่ดีที่สุดใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่คือจริงๆคือมันต้องหันหน้าคือเราต้องเห็นน่ะ
แล้ววิธีแก้ถ้าหันข้างอะคะอาจารย์
คือจริงๆหันการหันข้างมันมันมันไม่จำเป็นต้องแก้ก็ได้คือมันก็โอเคคือหมายว่ามันโอเคแต่ว่าถ้าจะทำให้ดีขึ้นเราอาจจะอยากติดกระจกก็ก็แล้วแต่เราอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นแบบนั้นแต่ว่าในเรื่องของประตูของห้องครัวอันนี้คือโดยโดยประตูของห้องครัวเลยเนี่ยคือเขาจะไม่ให้ประตูเนี้ยตรงกับห้องไหนของบ้านเลยเพราะมันเหมือนกับว่าห้องครัวจะเป็นธาตุไฟถูกไหมคะห้องอาหารห้องทำกับข้าวอะไรเงี้ยแล้วถ้าเกิดเราไปตรงกับตรงห้องไหนอย่างห้องที่ต้องการความสงบห้องที่ต้องการความสุขหรืออะไรเงี้ยธาตุไฟก็จะไปเหมือนกับไปมีมีผลปะทะดัง
อืม ค่ะ แล้วคนควรจะอยู่ใกล้กับห้องไหนมากที่สุดคะ
จริงๆห้องครัวเขาห้ามอยู่คือใกล้ห้องไหนคือห้ามอยู่ใกล้ห้องที่เป็นธาตุน้ำโดยเฉพาะห้องน้ำห้ามติดฝาผนังห้ามติดทุกอย่างเลยแต่มันก็มีวิธีแก้สำหรับอย่างบ้านที่มีห้องคือส่วนใหญ่เขาชอบชอบทำด้วยกันอะห้องครัวกับห้องน้ำเพราะมันใกล้กันทีนี้ห้องน้ำเนี่ยคือธาตุน้ำห้องครัวเป็นธาตุไฟไฟกับน้ำมันปะทะกันอยู่แล้วนะคะทีนี้วิธีก็คือให้ปลูกต้นไม้ต้นไม้เนี่ยก็คือจะเป็นธาตุไม้ก็คือเหมือนกับว่าน้ำก่อเกิดไม้คือน้ำจะไปที่ไม้ก่อนก็คือบำรุงต้นไม้ให้ให้เจริญเติบโตแล้วไม้ก็ไปก่อเกิดไฟก็คือทำให้ห้องครัวแบบว่า
อ้าว ใช่ค่ะใช่
มีความเป็นมงคลมีโชคลาภในเรื่องสุขภาพเข้ามาให้เราได้วิธีแก้นะคะก็คือการติดการการปลูกต้นไม้หลายๆแบบหรือการติดเขาเรียกว่ากระจกอะฝ้ากระจกที่เป็นเหมือนสีเขียวต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยเป็นสีของธาตุไม้อะไรแบบนี้
อืม อ๋อ อันนี้คุณต้นปลูกต้นไม้นี่คือปลูกปลูกไว้ตรงไหนอะคะปลูกในห้องน้ำ
ปลูกขั้นเลยค่ะปลูกอย่างสมมติว่า
อ๋อปลูกระหว่าง
สมมติประตูเราใช่ปะประตูห้องน้ำเราเนี่ยมันตรงตรงกับห้องครัวเลยอะไรเงี้ยทำยังไงดีอันดับแรกคือเราอาจจะต้องหาเขาเรียกม่านม่านที่เป็น เป็นม่านลูกปัดก็ได้ค่ะหรือว่าเป็นม่านที่เป็นภาพ
อืม
ต้นไม้ธาตุไม้อย่างเงี้ยแล้วก็ปลูกต้นไม้ไว้ในห้องน้ำเหมือนกับว่าพลูด่างเห็นไหมคะก็ปลูกได้ไม้ในร่มอะไรเงี้ยก็คือทำได้คือเหมือนกับว่าให้น้ำเนี่ยไปหล่อเลี้ยงไม้ก่อนอ่ะแล้วไม้ก็ค่อยมาที่ไฟมันก็จะเป็นการแก้ได้นะคะ
ค่ะใช่ใช่ อืม แล้วส่วนอื่นๆในห้องครัวหลังจากเตา
อ่า
เอาตู้กับข้าวก่อนค่ะอาจารย์
อ่าเอาจุดสำคัญก่อนดีกว่าต้องเป็นเตาเพราะว่าเตาคือจุดสำคัญมากเกี่ยวกับครัวแล้วก็อย่างที่บอกที่อาจารย์จะเคยพูดในเรื่องของคนขี้ผีคู่เตาเตาเนี่ยรวมไปถึงไมโครเวฟด้วยนะคะไมโครเวฟหม้อหุงข้าว
ค่ะ คือเครื่องทำความร้อน
สิ่ง ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กาต้มน้ำด้วยไหมคะ
อ่าใช่ทีนี้เขาให้นับเขาบอกว่า ในห้องครัวเตาจะต้องเป็นเลขคี่ ไม่ควรมีเป็นเลขคู่กันมีเลขคี่จะทำให้การปรุงอาหารอร่อยคนในบ้านสุขภาพแข็งแรงคือมันอาจจะเป็นเคล็ดหรือเป็นทริคที่เหมือนกับว่าการการวางไว้แบบไว้แบบเป็นขี้อ่ะคือเหมือนกับว่ามนุษย์ การปฏิบัติปกติปัจจุบันของเราเป็นยังไงอะไรเงี้ยค่ะก็คือว่าให้วางนะของถ้าเกิดเราหาของเป็นก็คือเป็นขี้และเตาเนี่ยจะต้องไม่อยู่ตรงข้ามกับซิงค์ล้างจานเพราะเป็นธาตุน้ำ
อืม แต่ส่วนใหญ่เขาจะเห็นที่จะเห็นจะต่อกัน
จะต่อกันใช่อย่างนั้นคือห้ามอยู่แล้วที่วิธีก็คือว่าต่อกันคือมันโอเคนะแต่ว่าถ้าเรามีอะไรที่แบบเป็นต้นไม้หรือเป็นอะไรมาวางคั่นด้วยก็จะดีแล้วเตาก็จะไม่ให้อยู่ติดกับของที่เป็นหยินอย่างเช่นตู้เย็น
อืม
เปิดประตูมาหันหน้าประตูเราเข้าตู้เย็นอย่างเงี้ยไม่ได้เพราะว่า
อืม
มันจะมีความขัดกัน ก็คือพยายามทำให้มีระยะต่อกันอะไรเงี้ย
แต่บางทีมันพื้นที่จำกัดอะค่ะอาจารย์หันฝั่งนี้ก็จะเป็นเตาหันกลับหลังมาเป็นตู้เย็นอย่างนี้ยค่ะ
ก็ต้อง ก็อย่างที่บอกว่าวิธีแก้ก็ต้องต้องขั้นอย่างที่ใช่ต้องขั้นแบบที่อาจารย์บอกคือว่าต้นไม้เนี่ยมันมันโอเคสุดละอาจจะปลูกอะไรหลังตู้เย็นอะไรเล็กๆน้อยๆที่มันจะขั้นได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทริคอย่างนึงเขาบอกว่าถ้าบ้านไหนอะชอบที่จะให้คนไปเที่ยวบ้านเยอะๆคือเหมือนกับว่าให้คนมาสังสรรค์เนี่ยเขาให้เหมือนกับตู้เย็นที่เราเวลาเราวางอะให้เปิดออกไปทางหน้าบ้าน
เอาตกธาตุไม้ คือ
เปิดตู้เย็นอะแล้ว
คือเปิดประตูเปิดประตูตู้เย็นทางเดียวกับหน้าบ้านอย่างเงี้ย
ใช่คือเหมือนเปิดมาแล้วใช่เหมือนว่าเปิดออกมาแล้วมาเจอหน้าบ้านแต่ถ้าบ้านไหนที่แบบอยากสงบไม่ค่อยคงไม่ต้องมาหาฉันบ่อยหรอกฉันชอบสงบเนี่ยเขาให้หันประตูตู้เย็นไปทางหลังบ้าน
อ๋อ อืม
อ่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้จะเป็นทริคอย่างหนึ่ง
แล้วถ้าหันข้างมีผลอะไรไหมคะ
ก็ก็เป็นปกติก็ไม่ไม่ได้มีอะไรคือเหมือนกับว่าก็พอดีห้าสิบห้าสิบอะไรอย่างนั้นค่ะ
อ๋อ ไปตู้กับข้าวค่ะอาจารย์ควรจะอยู่ตรงไหนในห้องครัว
อ่าฮะ ตู้ตู้กับข้าวเนี่ยก็คือจะเป็นที่ใส่กับข้าวคือเราจะสามารถวางต่อได้เพราะจริงๆตู้กับข้าวผลจะไม่ค่อยเยอะมากนะคะเพราะว่าเขาไม่ได้มีความร้อนความเย็นอะไรอยู่แล้วมันเป็นที่เก็บ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คือเหมือนกับว่าเราจะจัดวางไว้ตรงไหนที่สะดวกกับมือของเราได้แต่ตู้กับข้าวมันจะเป็นแหล่งทรัพย์นะมันจะเป็นแหล่งทรัพย์อย่างหนึ่งคืออาจจะคนอาจจะรู้แต่จริงๆแล้วตู้กับข้าวมันคือการการเก็บของรับประทานดังนั้นเนี่ย
อืม
ห้ามบูดห้ามเสียห้ามเน่าเข้าใจไหมคะคือแบบว่าไม่ใช่เพราะว่าถ้าเราเก็บงานหนูแมลงสาบสิ่งที่จะบ่งบอกสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับบ้านของเราก็คือว่า
ห้ามรกด้วยค่ะ
มันเหมือนกับบ้านของเรามันจะมีอะไรที่ที่มันไม่ค่อยดีอ่ะมีมีสิ่งที่แบบเหมือนกับกำลังจะโชคดีอย่างเงี้ยก็พลาดไปได้อย่างง่ายๆเลยกำลังจะเลื่อนตำแหน่งอ้าวทำไมพลาดก็คือเหมือนกับว่าเรามีอะไรบางอย่างที่ที่เป็นจุดที่มันไม่มันชี้ที่เสียนะคะแล้วก็สีสีของในห้องครัวควรจะเป็นสีครีมหรือสีขาวเขาจะบอกเอ้ย
อืม ค่ะ
มันสกปรกแต่นี้คือทำให้เราเห็นง่ายและทำความสะอาด
แต่มันสกปรกง่ายจริงๆนะคะ
อาจารย์จะบอกว่าห้องครัวนะที่ทำสีทึบสิ่งหนึ่งที่จะบอกเลยบ้านหลังนี้มีสิ่งปกปิด เรา
มีความลับ
ใช่มีความลับมีสิ่งที่ปกปิดทำอะไรที่ไม่เปิดเผยอันนั้นมันจะเป็นสิ่งที่บอกเราได้เลยดังนั้นเนี่ยเพราะว่าห้องครัวจะเป็นต้องเป็นห้องที่เหมือนกับสะอาดเขาให้มองเห็นความสกปรกได้ง่ายเพื่อที่เราจะได้ทำความสะอาดได้ดีด้วยอะค่ะอืม
อืม เดี๋ยวเมื่อกี้อาจารย์พูดถึงเตาว่าห้ามมีเลขคู่แล้วถ้าบางบ้านส่วนใหญ่จะเป็นเตาคู่อะค่ะอาจารย์
อ่ะแต่เรามีหม้อข้าวมีไมโครเวฟมีอะไรเราก็นับด้วย
อ๋อคือรวมๆกันแล้วเครื่องทำความร้อนห้ามเป็นเลขคู่
ใช่ ห้ามไปได้ ใช่ค่ะ
จะรวมลงกันหมด
คล้ายบันไดอะที่ห้ามเป็นคู่ต้องเป็นคี่อะไรอย่างเงี้ยใช่
ใช่จำได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะนั่นก็เป็นทริคในการจัดห้องครัวเพื่อจะเสริมสุขภาพ ช่วงหน้าค่ะเราจะมาดูกันว่าจัดห้องครัวยังไงจะเสริมความรัก และก็ท่านผู้ชมท่านไหนนะคะ มีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะได้รับคำแนะนำในการจัดห้องครัว ก็โทรมาได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ค่ะ ศูนย์ สอง เก้า หก สี่ เก้า ศูนย์ เจ็ด เก้า ช่วงนี้พักกันสักครู่ค่ะ